สวัสดีครับ โอ้ย อะไร ใจใจเย็นครับใจใจเย็นครับใจใจเย็นๆครับใจเย็นๆนะครับคุณผู้ชมอย่าตกใจนะครับนี่คือรายการ KuenNeeWanNan ครับ รายการที่เราจะมามอบความสุขนะครับความบันเทิงความสนุกสนานทุกค่ำคืนวันอังคารเลยนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้คือแฟนคลับ
ค่ะ
นะครับเป็นแฟนๆที่มาให้กำลังใจแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนนี้นะครับนี่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะก่อนที่เราจะไปพบกับแขกรับเชิญของเราถามก่อนนะคุณคิมครับคุณคิมมีความฝันเคยแบบว่ามีความฝันแล้วไปไล่ล่าความฝันบ้างไหมครับ
คือตั้งแต่เล็กเนี่ยก็ฝันว่าอยากจะเป็นนักร้อง
ครับ
อยากจะเป็นคนที่ที่ร้องเพลงแล้วทำให้คนยิ้มหัวเราะร้องไห้ไปกับเราได้
ครับ
เราก็ตะเกียกตะกายนะคะร้องเพลงไปไปประกวดไปจนจนในที่สุดก็
อืม
วันนั้นก็มาถึงอะค่ะ
คุณก็ประสบความสำเร็จที่สำคัญเนี่ยคุณมุมานะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตั้งใจที่จะไล่ล่าฝัน
ค่ะ
ซึ่งจะเหมือนกับกลุ่ม ศิลปินแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนนี้นะครับเป็นกลุ่มที่ไล่ล่าฝันเหมือนกันนะครับผู้นี้คงไม่ต้องอธิบายมากแล้วนะครับไปพบกับเขาได้เลยนะครับ
ค่ะ
Academy Fantasia ทั้งห้าซีซั่นเลยครับ
จำได้ไหมที่เคยฝันกัน ถึงวันของเรา เธอลืมหรือเปล่า รู้หรือเปล่าบนทางที่ไป ที่คิดที่ทำ เป็นจริงเหมือนกัน เธอเพียงแค่บอกจะไปเมื่อไรเราไปด้วยกัน เราอาจเจอกับขวากน้ำบนเส้นทางท้าทาย อาจวุ่นวายสับสนซะจนไม่มีเรี่ยวแรงฝ่าฟัน แต่ยังไงก็ตามขอเธอไม่ปล่อยมือไปละกัน อย่ายอมแพ้ต่อความฝันแม้หนทางจะไกล สิ่งที่ฝัน คงเป็นจริงขึ้นมา ไกลสักนานแค่ไหน เพียงเธอไม่หวั่น จับมือกันเอาไว้ ก้าวไปด้วยกั บนความว่างเปล่าที่เราก้าวผ่านมันคงไม่ไกล กับสิ่งที่ใฝ่ที่ฝัน อย่ากลัวอย่าท้ออย่าหวั่น มีเธอกับฉันจะเคียงข้างเดินกันไป
หากแม้เส้นทางจะไกลแสนไกลเท่าไร จะก็พร้อมกันไปไปด้วยหัวใจของเรา จำได้ไหมที่เคยฝันกัน ถึงวันของเรา หรือเปล่ากลัวหรือเปล่าบนทางที่ไป หากเธอคิดจะทำฝันเรา เป็นจริงในใจ เธอเพียงแค่บอกจะไปเมื่อไหร่เราไปด้วยกัน
เราอาจเจอกับขวากน้ำบนเส้นทางท้าทาย อาจวุ่นวายสับสนซะจนไม่มีเรี่ยวแรงฝ่าฟัน แต่ยังไงก็ตามขอเธอไม่ปล่อยมือไปแล้วกัน อย่ายอมแพ้ต่อความฝันแม้หนทางจะไกล
สิ่งที่ฝัน คง เป็นจริงขึ้นมา ไกลสักตาแค่ไหน เพียงเธอไม่หวั่น จับมือกันเอาไว้ ก้าวไปด้วยกัน บนความว่างเปล่าที่เราก้าวผ่านมันคงไม่ไกล สิ่งที่ฝัน คง เป็นจริงขึ้นมา ไกลสักตาแค่ไหน เพียงเธอไม่หวั่น จับมือกันเอาไว้ ก้าวไปด้วยกัน บนความว่างเปล่าที่เราก้าวผ่านมันคงไม่ไกล บนความว่างเปล่าที่เราก้าวผ่านมันคงไม่ไกล